How to protect yourself from COVID nineteen. one. Wear a face mask. two. Wash your hands often. Three. Keep social distancing. Four. Always check body temperature. Five. Wipe your hands with alcohol gel. Six. Eat healthy and cooked food. Seven. Do exercise.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะคะ ในวิชาการงานอาชีพค่ะ โดยคุณครูสาวิตรีกิจเพียร หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม งานเกษตร Agriculture Work Topic ของวันนี้นะคะ การปลูกผักสวนครัว Vegetable Gardening ก่อนอื่นให้เด็กๆเตรียมสมุดดินสอขึ้นมาก่อนค่ะ เราจะมาลับสมองกันนะคะ Are you ready? จงจับคู่อุปกรณ์ให้ตรงกับงาน Number one ช้อนปลูก มีช้อยให้เลือกนะคะกอไก่ ปรับสภาพดินที่เป็นกรด ขอไข่ ขุดย้ายต้นกล้า คอควาย เพิ่มธาตุอาหารในดิน Number two ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก Number three ปูนขาว Are you ready? ไปเฉลยลับสมองกันค่ะ จงจับคู่อุปกรณ์ให้ตรงกับงาน Number one ช้อนปลูก ช้อนปลูกเอาไว้ทำอะไรคะ เฉลยค่ะ ข้อขอไข่ ขุดย้ายต้นกล้า Number two ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก เอาไว้ทำอะไรเอ่ย เฉลยค่ะ ข้อคอควาย เพิ่มธาตุอาหารในดิน Number three ปูนขาว ใช้ทำอะไรคะ เฉลยค่ะ ข้อกอไก่ ปรับสภาพดินที่เป็นกรด เด็กๆตอบถูกหมดไหมคะ ใครตอบถูกหมด teacher ให้ very good เลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนบทเรียนคราวที่แล้วกันค่ะ เมื่อครั้งที่แล้วเด็กๆเรียนเรื่องอะไรไปคะ เก่งมากค่ะ เราเรียนเรื่องวัสดุอุปกรณ์ และเครื่องมือที่ใช้ในการปลูกผักใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างเอ่ย อ่า ดินร่วนหรือดินร่วนปนทราย อะไรอีกคะ แกลบดิบ แกลบเผา หรือถ่านแกลบ อะไรอีกเอ่ย ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก อะไรอีกคะ ปูนขาว อะไรอีกคะเด็กๆ ภาชนะ ช้อนปลูก ส้อมพรวน และบัวรดน้ำนะคะ การเตรียมวัสดุอุปกรณ์พวกนี้เพื่อใช้ในการปลูกผักสวนครัวใช่ไหมคะ อ่ะ คราวนี้นะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการปลูกผักสวนครัว Vegetable Gardening การปลูกผักสวนครัวนะคะ ก็จะมีผักสวนครัวที่ใช้เมล็ดปลูก และใช้กิ่งปลูกนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการปลูกผักสวนครัวโดยใช้เมล็ดกันค่ะ เด็กๆสามารถอ่านในหนังสือหน้า ห้าสิบสาม ได้นะคะ การปลูกผักชี ผักชี เป็นผักสวนครัวที่ขยายพันธุ์โดยเมล็ดนะคะ ซึ่งมันก็มีผักอีกหลายชนิดที่ใช้เมล็ดในการขยายพันธุ์ เด็กๆสามารถเลือกเอาผักชนิดใดก็ได้นะคะ ในหนังสือเราเขาจะอธิบายการปลูกผักชี เพราะผักชีเป็นผักที่ใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนนะคะ มาดูค่ะ ขั้นแรก ผสมดินร่วน แกลบดิบ ปุ๋ย ปูนขาวนะคะ โดยเราจะผสมดินร่วน สองส่วน แกลบดิบ แล้วก็ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก หนึ่งส่วน แล้วก็ปูนขาวเล็กน้อย นำมาผสมกันนะคะ แล้วก็ใส่ภาชนะ ต่อไปก็หว่านเมล็ดพันธุ์ให้ทั่วภาชนะ จากนั้นก็รดน้ำเช้าเย็น สังเกตการเจริญเติบโตของผักนะคะ เรามาดูวิธีปลูกกันค่ะ ปลูกของ teacher นะคะ เด็กๆจะเอาอะไรมาเป็นภาชนะก็ได้นะคะ ขั้นแรก เตรียม ดินร่วน สองส่วนนะคะ แต่สองส่วนของ teacher ก็จะเอาเยอะ กว่านี้หน่อยสองส่วนก็จะเป็น สี่ช้อน แกลบดิบ หนึ่งส่วน หนึ่งส่วน ของ teacher ก็คือสองช้อนนะคะ แล้วก็ ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอก หนึ่งส่วน แล้วก็คนให้เข้ากัน ผสมดินนะคะขั้นนี้ พอผสมดินเสร็จ เราก็โรยปูนขาวหน่อยหน่อยนึงค่ะ เพื่อป้องกัน รานะคะ อ่าจากนั้น เราก็เอาเมล็ดของเรามาเลยค่ะ เมล็ดที่เราเตรียมไว้แล้วเอามาโรย แล้วก็รดน้ำนะคะ รดน้ำให้ชุ่มค่ะ และเด็กๆก็อย่าลืมรดน้ำเช้าเย็นด้วยนะคะ คลิปนี้เสร็จแล้วค่ะ
เมื่อเด็กๆดูวิธีการปลูกไปแล้วนะคะ เรามาสรุปบทเรียนกันค่ะ วันนี้เด็กๆเรียนเรื่องการปลูกผักชีใช่ไหมคะ การปลูกผักชีขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ดเก่งมากค่ะ มีขั้นตอนดังนี้คือ หนึ่ง ผสมดินร่วนแกลบดิบปุ๋ย และปูนขาวใช่ไหมคะ สอง คือหว่านเมล็ดพันธุ์และ รดน้ำเช้าเย็นนะคะ เมื่อเด็กๆเรียนแล้ว เด็กๆสามารถ เลือกผักที่เราจะปลูกโดยใช้เมล็ดได้นะคะ ไม่ใช่ว่าจะใช้แต่ผักชีอย่างเดียวนะคะ เรียนจบแล้ว teacher ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนคงจะเข้าใจและนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ อย่าลืมอ่านหนังสือทบทวน และเตรียมความพร้อมกับการเรียนเรื่องต่อไปด้วยค่ะ วันนี้ teacher ต้องลาไปก่อนนะคะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ